สวัสดีครับพบกับผมโมอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Call of Duty Modern Warfare สอง Remaster นะครับผมดิก็อันนี้มาอยู่ที่แคมเปญภารกิจที่สองนะครับผม ก็เมื่อคลิปแรกนะครับ ไม่มีเสียงไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยครับ คือแบบเสียงมันหายมีแต่เสียงในเกมก็มาคลิปนี้ก็น่าจะมีเสียงแล้วแหละ
So how do I look?
กู ดูสภาพเป็น
Like one of the bad guys.
ไงบ้างวะแม่งเหมือนคน
Perfect for your undercover assignment.
แม่งเหมือนคนชั่ว
So Makarov is the prize.
เหมาะแก่ การแบบปลอมตัวภารกิจปลอม ตัว
Makarov's no prize.
มา มาคารอฟ
He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder.
มาคารอฟมันไร้ ค่ามันเป็นไอเวร
Just remember your new identity.
นักฆ่าฆาตกร
It'll keep you alive.
จำตัวตนใหม่มึงเอาไว้ มันจะทำให้ มึงมีชีวิตรอด
Welcome to the one four one,
ยินดีต้อนรับสู่หนึ่งสี่
best hand-picked group of warriors on the planet.
หนึ่ง กลุ่มนักรบ
It's an honor, sir.
ที่
When do I meet the rest of the team?
อันตราย ที่สุดในโลกนี้เป็นเกียรติมาก ครับ แล้วผมจะไปเจอพวกเขา
They're on a mission recovering a downed A C S module behind enemy lines.
ที่ไหน ผมกำลังทำ ภารกิจไปเอา เอซี
Their feet wet? Imagine they're just about freezing right now.
ลองนึกเอาแล้วกันว่าที่นั่นแม่งหนาวแค่ไหน กัปตันโซฟแมทราวิชร่วมมือกับจ่ารอสแซนเดอร์สันมาแล้วครับเยสแม่งภาพสวยขึ้นเยอะเยสสูบซิก้าสบายใจเฉิบเลยอืม
Break's over, Roach. Let's go.
พอละไปเถอะรถไป Cliffhanger วันที่สอง เจ็ดโมงสามสิบห้าจ่าแกรี่โรสแซนเดอร์สัน Task Force หนึ่งสี่หนึ่งที่คาซัคสถานอืม
Stay here and spot me.
อยู่ นี้นะ
Wait for my go.
รอกูไปก่อนโอเคโอ้นี่กลับมาเล่นนะครับคือแบบเคยเล่นภาคต้นฉบับ
All right, the ice is good.
แล้วแต่มา นี้ภาพสวยมากเลยมาเล่น
Follow me.
remaster กันดีกว่าคลิกขวาค้างชึบอ่าชึบค้างครับต้องกดค้างไม่งั้นเดี๋ยวหลุดชึบอืมชึบอุ้ยโอ้โหกัปตันโซฟเกือบเกือบเกือบชึบชึบอืมไปอืมแต่ภาพทำสวยขึ้นเยอะเลยเนี่ยภาคนี้ผมก็รอแบบรอ remaster ของ Modern Warfare สามอยู่ อยากเล่นมากโอ
Good luck.
เค
I'll see you on the far side.
โชคดีนะเดี๋ยวเจอกันอีกฝั่งโอ้โหไป อืมอุ้ยเกือบเกือบโอ้ยเชี่ยอย่า จับไว้อย่าปล่อย โอ้ยเหี้ยน่ากลัวจัดจับไว้ครับ เหยียดเค โซฟ เหยียดเคสัตว์ไอ้หน้าแม่งทำดีขึ้นนะเนี่ย ชุบไป ชึบ อือหือเป็นของจริงนี่กูทำไม่ได้เนี่ยไอ้สัตว์ อืมอ่าโอเคถึงแล้ว <laughs> อาวุธ เอ ซี อาร์ Heartbeat เครื่องตรวจจับชีพจรโอ้มีตัวตรวจจับชีพจรด้วยนะแล้วก็ปืนพก ยู เอส ยู เอส พี จุดสี่ห้าไว้ ระยะประชิด
Roach, check your heartbeat sensor.
รถเช็ค เช็คขึ้นตรวจจับ
You should be able to see me on the scope.
ถ้ามึงเห็น ในนั่นไหม
That blue dot is me.
สีจุดสีฟ้าคือกูถ้า
Any unrecognized contacts will show up as white dots.
เกิดมี อะไรที่มันแปลกๆมันจะขึ้นเป็นจุดสีขาวโอเคเมื่อกี้แหลก ไป เครื่องตรวจจับที่ประจรโอ้ดีอะเทคโนโลยี อ่ามีจุดขาวๆอยู่ข้างหน้า สอง
Roach, these Muppets have no idea we're here.
มันไม่รู้เราเรามา
Let's take this nice and slow.
เดี๋ยวเก็บแม่งไง โอ เค
You take the one on the left.
เก็บด้านซ้าย
On three.
ในสาม
One,
สอง
two, three.
เรียบร้อย
Nicely done.
สวย เดี๋ยวทำงานกันเป็นทีมนะ คิดถึงมากเลยกลับมาเล่น ไป เอ ยู จี ไปครับ ถึงฐานแล้วฐานอะไรเนี่ย
Same plan. On three.
แผนเดิม
One,
หนึ่งสอง
two, three.
เรียบร้อย
Nice work.
อืม เฮ้ย detail เก็บดีนะครับ มันมีการทิ้งรอยเท้าด้วย แล้วของเรามีปะเฮ้ย มีเฮ้ย เกมทำ detail ดีขึ้นนะ โอเคเลย ชอบชอบ ไปครับตามกัปตันโซฟไป อืม
Storm's brewing up.
พายุกำลังมา
Let's split up.
เดี๋ยวแยกกัน
I'll use the thermal scope and provide overwatch from this ridge.
เดี๋ยวกูใช้เครื่องตรวจจับความร้อน เดี๋ยวคอยดูจากตรง
Use the cover of the storm to enter the base.
จากตรง หน้าผา ใช้พายุเป็นที่
You'll be a ghost in this blizzard,
บัง
so the guards won't see you until you're very close.
บังอะไรใน การเข้าไปในฐาน
Keep an eye on your heartbeat sensor.
การจะไม่ เห็นอยู่แล้ว
Good luck.
พยายามดูที่เครื่องจับชีพจรเอาไว้ ปลอดภัย ขอให้โชคดี ข้างหน้ามีการเคลื่อนไหวหนึ่ง มีการเคลื่อนไหวหนึ่ง อืม เรียบร้อย
Good kill.
ไป ต้องไปโอ้สี่เก้าเฮ้ยหนึ่งปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย พยายามอย่าเก็บหมดนะเราเก็บเท่าที่จำเป็นให้เราผ่านทางได้พอ
He's mine.
ตรงนี้โอ้สวย
I'll take this one.
สวยมีโซฟคอยช่วยครับไม่ต้องไปกลัว
All right, I've tapped into their comms.
นี่
Head southeast and plant your C four at the fueling station.
จ้า เอ๋ มานี่ อื
We may need to go to plan B if things go south.
ม โอ้ โห
Nice one.
ไปที่สถานีเชื้อเพลิง
There's a truck coming. Stay out of sight.
มีรถบรรทุกมาอย่าโผล่หน้า ไป
Stay out of sight. You've alerted one of them.
เอ้ามันรู้ได้ไงวะเกือบไปแล้วน่ายัง stealth แต่ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะกูแบบย่องมันนะไม่เป็นไรยังยังไม่ stealth แตกอ่ะไปทางนู้นนี่มองมองไม่เห็นเลยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งตัวโอ้โห
Nice one.
แม่งเลยไอ้เหี้ยยิงไม่แม่นเลยกู
Roach, the fueling station's near the northeast corner of the runway.
สถานีเชื้อเพลิงอยู่ทางด้านทางด้านเหนืออยู่ด้านเหนือตรงมุมโอเครีบไปรีบไปรีบไปพยายามไม่ต้องเก็บ
Hold up.
รอก่อน
I'm seeing some activity on the runway.
เกิดการเคลื่อนไหวตรง ถึงรันเวย์
Looks like twenty plus foot mobiles headed your way.
แม่งคงกำลังมุ่งหน้ามาหามึงไม่มีมั้งไปยังไม่เห็นเลยแม่งมืดมาก
Truck's coming back. That's the fueling station.
ในสถานีเชื้อ เพลิง
You found it.
เจอแล้วโอเควางระเบิดจุ๊บอ่า
I'm picking up more radio traffic about the satellite.
อืม
Stand by.
เต็มตัวอะไรจะทำอะไรทำสัญญาณ
Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar.
โอเค
Race you there. Oscar Mike, out.
ไปที่นั่นออสการ์ไมค์เลิกกันตรงข้างหน้ามีแน่เห็นที่ตรวจจับที่ประชรขึ้นโอเคเราไม่ต้องมาสนโอ้โหแต่ไปตรงนี้ก็เยอะมากเลยอะต้องเก็บไหมเนี่ยเก็บไม่ต้องหรอกมั้งมันคงไม่เห็นแล้วหรอกอย่านะอย่านะโอ เค
Picking up large heat signatures near the tower. Could be B M Ps.
โอเคมันไม่ เห็นเรามันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราไปเลย
I'd avoid that area.
ไม่เห็นใช่ ไหม
Roach, I'm waiting behind the hangars at the southwest corner of the runway.
ไม่ เห็นไม่เห็นไม่เห็นไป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 โอ้โหตรงนั้นแม่งมีโคตรเยอะอะ ตรงนี้เออ อ่า มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
Take a scenic route, eh?
มึงไปเดินเล่นมาเหรอวะ
Let's go.
ไอ้เหี้ยมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคไป เอาหน้ากากออก ฮะอะไรวะ อ๋อเจส อีเคโต๊ะแม่งโอ้โห อีเคทหารคนพ่อคนแม่ทหารหน่วย Task Force ไอ้เหี้ย นี่บัตรของที่เราจะมาหา อี เอ็ม พี อ่ารอ
Go upstairs and look for the A C S module.
ขึ้นไปข้างบนแล้ว มองหาเอ เอ ซี เอส เครื่อง เอ ซี เอส อ่ะโอเค ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง มาได้ละภารกิจน่าจะสำเร็จไป
Roach, I've been compromised.
รถ แม่งกูโดน จับได้วะ
Keep a low profile and hold your fire.
หลบหลบก่อนแล้วอย่าเพิ่งยิงนี่คือผู้พันเมโทรปออกมาแล้วชูมือขึ้น ถึงส กูจับเพื่อนคนหนึ่งของมึงเอาไว้แล้ว มึงมีเวลาห้าวิที่จะโผล่ตัวออกมา
Roach,
รถ
go to plan B.
ใช้แผน B แผน B อ่ะห้า สี่ สามเดี๋ยวตอนหนึ่งเราจะกดเลย สอง หนึ่ง นี่ โอ้โหโกโก้ครันช์ เรียบร้อย โอ้โหโต๊ะแม่งเก็บคนเดียวแบบ หลบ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 
Stay close and hug the wall. We'll use the MiGs for cover and cross the tarmac to the southeast.
เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  ไปไป หนึ่ง สองโอเค โหตามกูมา ตามไปแล้วนะ เรียบร้อย โอเค โอ้โห ไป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  เดี๋ยวขออนุญาตปรับตั้งค่าแบบหนึ่งมันดูแหลกๆมากเลย ตั้งตั้งค่าอันเนี้ย เออ นี่นี่ น่าจะหายละ อืมอุ้ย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  เรียบร้อย มึงคุ้มกันให้กูด้วยกูกำลังไปแล้ว ได้เลย เอ้ามึงไปอยู่นู่นตอนไหน โนโมบิล โอ้โอ้โอ้ อืมตายไป เก็บ
You covered, Roach.
ทีละตัว มีป่ะ เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อยไป ไปไปไปหนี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  มาเร็วมาเร็ว มีใช่ไหม อืม ไป นี่หมุนล่าง ชูบอ่า อุ้ย เต็มเลย เรียบร้อยไป อุ้ย ไปไป โอ้แม่งชนโต๊ะ เรียบร้อย
Roach, take that snowmobile. Let's get the hell out of here.
รถใช้ snowmobile เดี๋ยวออกไปจากที่นี่กันได้เลย ชอบเลยไปเล ย
Kilo six one, the primary exfil point is compromised.
ตอนนี้ จุดรับตัว
We're en route to the backup L Z using enemy transport.
ไปไม่ได้เปลี่ยนที่ ด่วน
Meet us there, over.
Bravo six, this is Kilo six one.
Bravo six นี่คือ กิโลหนึ่งหกเอ้ยหก
Roger that. Out.
More tangos to the rear!
หนึ่งรับ ทราบ
Just outrun them!
โอเค
Go! Go!
ได้เลย เดี๋ยวกอล์ฟรัวว่ะ
Don't slow down!
อือหือ
Keep moving or you're dead!
โอ้โห
Go! Go!
ไปไปไป
Go! Come on! Come on!
ได้เลย อือหือ โอ้โห โอ้โหฝูง people ฝูง people ไป อือหือแม่งมันสัตว์ เฮ้ย อือหือตายไป ไปไป อุ้ยคน ไปไป เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยเป็นเรื่องจริงหนีได้แบบนี้เก่งสัตว์ละ ไอ้เหี้ย
Bravo six, we're at bingo fuel.
Bravo six
What's your status?
เรามาเราเหลือน้อยแล้วตอนนี้
Over.
Kilo six one, we're taking heavy fire, but we're almost there.
อยู่ไหนน่ะ กิโล หกหนึ่ง เราโดน ยิงหนักมากเลยแต่เราจะถึงแล้วเต็มตัว
Stand by. Pin the throttle, keep going.
เร่งแม่งเลยบิดให้หมด บิดให้หมดโอ้ โอ้หน้าผาโอ้โห ไอ้เหี้ย อือหืออลังการสัตว์
There's the chopper, let's go!
เฮ้ยฮออยู่นั่น
Bravo six, we have you on visual.
Bravo six เห็นคุณแล้ว
Get your ass on board. We're running on fumes here.
รีบมาเราน้ำมันจะหมด โอเคเราได้ เอ ซี เอส แล้วออกไปจากที่นี่กัน โอเคครับก็จบไปกับแคมเปญด่านที่สองนะครับ